สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับแม่บีนะคะ ในช่องแม่เฮงเฮงสตอรี่นะคะ คลิปนี้นะคะแม่บีพามาชมนะคะบอนโอกินาว่า Silver นะคะทุกคนบอนโอกินาว่านะคะเป็นคลิปที่ 2 ของแม่บีนะคะที่ได้ มาให้ชมความสวยงามนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นต้นแม่พันธุ์นะคะที่ อายุน่าจะประมาณ 1 ปีนะคะทุกคน 1 ปีนะคะ ผ่านการแยกหน่อ หรือไข่แยกหน่อมาแล้วนะคะ1ครั้งนะคะ รอบแรกนะคะ หน่อของเขานะคะที่ให้หน่อนะคะ ประมาณ 11 หน่อนะคะแม่บีก็ทำการแยกแล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนๆไปแล้ว1รอบนะคะ คลิปนี้เป็นรอบที่2นะคะ ที่แม่บีจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ว่าต้นแม่ที่ให้หน่อไปแล้วนะคะ 11 ต้นในรอบแรก ครั้งนี้นะคะจะให้หน่อแล้วก็ ความสวยงามของ ต้นจะเป็นยังไงนะคะ ผ่านมาประมาณนะคะ 3 เดือนนะคะ 3-4 เดือนนะคะ 3-4 เดือนหลังจากที่แยกหน่อแบ่งปันให้เพื่อนๆแล้ว น้องก็ยังกลับมาให้หน่อนะคะ แทงหน่อได้เร็วแล้วก็เยอะขนาดนี้นะคะ ทุกคนมาดูก่อนนะคะว่า จะสวยงามแล้วก็ด่าง สวยแค่ไหนนะคะ ในแต่ละหน่อนะคะ เดี๋ยวแม่บีจะพานับนะคะ โอ้โห สุดยอดมากทุกคนดู เป็นหน่อทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ด่างสวยทุกต้นนะคะ หน่อเบียดกันมากนะคะ1 2 3 4 5 6ไม่ต่ำกว่า10อยู่แล้วนะคะ ทุกคนดู ไม่ต่ำกว่า10หน่ออยู่แล้วนะคะ นี่เลย โอ้โห สวยมาก นี่เลย ตอนนั้นนะคะ แม่บีซื้อมาต้นแม่ของเขาในหลักหมื่นนะ หลักหมื่นจะเป็นไซส์ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ซื้อมาไซส์นี้ประมาณ 5-6 หมื่นนะคะ แม่บีรับมาเลี้ยงต่อตั้งแม่ที่สวนของเรานะคะ และแม่บีก็แบ่งปัน ทั้งหมดต้นลูกเขาทั้งหมดนะคะ11หน่อ ไม่ใช่11สิ11แล้วก็ก่อนหน้านั้นอีก4หน่อนะคะ แม่บีก็คุ้มแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่อยากจะเอาokinawaนะคะ ไปเลี้ยง ไปลองเลี้ยงดูนะคะ หรือ อยากจะเก็บสะสมนะคะ ก็สามารถสอบถามเราเข้ามาได้นะคะ ราคาน้องก็จะ ไซส์น้องก็จะประมาณนี้นะคะ เริ่มต้นก็จะ 1,500 นะคะ ทุกคน 1,500 2,000 แล้วแต่ความโตนะคะ ความโตและความสวยงามของน้องนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลย เป็นไม้หน่อไม่ใช่ไม้เนื้อเยื่อนะทุกคน นี่เลย ส่วนมากแม่บีจะ แบ่งปันอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ ดินที่เราเอามาปลูกไม้ในสวนของเรา ก็จะเป็นดินแบบนี้เลยนะคะ สังเกตนะคะแม่บีกำดินขึ้นมานะทุกคนดินเขาจะร่วนซุยดีมากนะคะ แล้วก็มี ส่วนผสมที่ ไม่ใช่ดินสักอันเลย เป็นดินที่ไม่มีดินนะคะทุกคน มีแต่ อาหาร ที่น้องบอนหูช้างประเภท alocasia ชอบนะคะ แล้วก็โตได้ดีนะคะทุกคน10 ชนิดนะแม่บีผสมเข้าไปหนึ่งในนั้นก็มีส่วนผสมของถ่านด้วยนะคะทุกคนถ่านก็มีนะคะ นี่เลย เราจะมีทั้งใบก้ามปูอบแห้งมูลไส้เดือนนะคะ แล้วก็อีกหลายอย่างเลยล่ะค่ะทุกคนถ้าสนใจก็ ทักไลน์มาคุยกันได้นะคะสำหรับเรื่องดินนะ แบ่งปันกัน ตลอดนะคะ เดี๋ยวแม่บีจะพาไปดูดินนะคะ ขนาด ถุง ที่เราแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะนี่ก็เป็นกองใบก้ามปูนะคะใบก้ามปูแห้งนะคะ ใบก้ามปูแห้งที่บดแล้วนะคะทุกคนนี่ก็เป็นหนึ่งในส่วนผสมของดินที่สวนของเรานะคะ นี่เลย แห้งดีมากค่ะทุกคน นี่เลยนะคะเราจะทำการแยกตัวนี้จะเป็นใบก้ามปูนะคะที่ยังไม่ได้บดนะคะ เราก็จะเอามาร่อนนะคะทุกคนร่อนใส่ตะแกรงอย่างนี้ เอามาร่อนใส่ตะแกรงนะคะ ตะแกรงก็จะทำเอาเอง <laughs> ประมาณนี้นะคะร่อนแล้วก็เอามาบดแยกกิ่งไม้ออก ก็มีถ่านก็จะมาทุบนะคะ นี่เลย นี่นะคะทุกคนดินที่แม่บีเอามากรอกแล้วก็แบ่งปันใส่ให้เพื่อนๆนะคะจะเป็นลักษณะถุงอย่างนี้นะคะ ประมาณ1กิโลนะคะขนาดบรรจุนะคะ1กิโล150 บาทนะคะทุกคน นี่ ใครสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะคะ นี่เลย สูตรไม้โตไวไม้งามเร็วนะคะ เหมาะสำหรับใครที่จะเอาไป เปลี่ยนและขยับกระถางเปลี่ยนดินแล้วก็ทำจำนวนไม้นะคะทุกคนให้หน่อเร็วมากหน่อดก หน่อดกนะคะสวย นี่เลยนะคะ